CNN เองได้มีการประมวลนะครับจากการวิเคราะห์ของบรรดานักวิเคราะห์ว่าเขามองเรื่องของเศรษฐกิจปีนี้ว่ามีความกดดันนะครับจากหลากหลายปัจจัยด้วยกันข้อแรกเลยนะครับก็คือภูมิรัฐศาสตร์รัสเซียยูเครนถัดมาก็คือการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งมันก็ยังไม่จบไปเสียทีเดียวแถมยังพ่นพิษนะครับให้กับเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับที่สองของโลกอย่างจีนอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งกันด้วยทางด้านของเดวิดมาลพาสครับก็คือประธานของ Worldbank บอกแบบนี้ครับบอกว่าปัจจัยเหล่านี้แหละครับกลายเป็นปัจจัยฉุดรั้งไม่เฉพาะพื้นที่ที่มีความขัดแย้งแต่ว่ายังเป็นการกดดันนะครับบรรดากลุ่มประเทศกำลังพัฒนาต่างๆอีกด้วยเพราะว่าณเวลานี้ราคาอาหารก็ดีราคาพลังงานก็ดีก็พุ่งตัวสูงขึ้นกันด้วยนะครับซึ่งตัวเงินเฟ้อเองแบบนี้ก็จะสร้างความเสียหายให้กับระบบ supply chain เติมเข้าไปอีกด้วย นอกจากนี้ครับทั้ง IMF และก็ Worldbank เองนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการใช้คำพูดที่บอก recession หรือว่าภาวะถดถอยโดยตรงแต่พอดูปัจจัยลบที่มีการคุกคามเศรษฐกิจโลกในเวลานี้นะครับทำให้บรรดาสถาบันทางการเงินชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs ก็ดี Nomura ออกมาเตือนแล้วครับบอกว่าให้หลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับเตรียมความพร้อมกับภาวะถดถอยที่มันอาจจะมีสัญญาณมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เฉพาะสหรัฐนะครับแต่ก็ยังจีนด้วยน่าจะมีความหมายถึงทั่วโลกเลยก็ว่าได้ขณะเดียวกันบอกว่าประเทศเล็กๆนะครับก็อยู่ในสภาวะที่น่าเป็นห่วงอยู่นะครับเพราะว่าหลากหลายประเทศมีการกู้ยืมเงินมหาศาลเลยมาต่อสู้กับโควิด สิบเก้า กันด้วยในขณะที่แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันกับราคาสินค้านะครับที่มีความจำเป็นอาหารก็ดีปุ๋ยก็ดีพลังงานที่แพงขึ้นประเทศที่มีขนาดเล็กกำลังพัฒนาหรือว่าด้อยพัฒนาก็ตามแต่จะได้รับผลกระทบจากความถดถอยนี้หนักพอๆกันกันด้วยทีนี้การปรับลดคาดการณ์การเติบโตนะครับยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะครับโดยดัชนี CNN Business Fear and Greed กลับมาอยู่ในแดนความกลัวหลังจากที่เพิ่งอ่านค่าได้ว่าเป็นกลางเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนอกจากนี้นะครับรายงานผลประกอบการล่าสุดนะครับของภาคการเงินของสหรัฐยังส่งสัญญาณนะครับลดเป็นการฉุดรั้งนะครับความเชื่อมั่นของนักลงทุนเหมือนกันด้วยไปดูที่ Bank of America กันก่อนเลยนะครับได้มีการเปิดเผยนะครับรายงานผลประกอบการเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าบริษัทจะมีกำไรถึง เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับกำไรของปีก่อนหน้าพบว่าปรับตัวลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ หนึ่งในแปด เลยทางด้านของ Citi Goldman Sachs Morgan Stanley นะครับ Wells Fargo แล้วก็ เจ พี Morgan Chase ต่างก็มีกำไรที่ลดลงอย่างมากในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามครับเจมี่ไดมอนด์ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ ซี อี โอ เจ พี Morgan บอกว่าภาพรวมของเศรษฐกิจโลกในปีนี้ในช่วงเวลาสั้นๆยังคงเป็นทิศทางบวกอยู่นะครับดุลบัญชีภาคธุรกิจกำลังการผลิตของผู้บริโภคนั้นอยู่ในกำลังที่ดีนะครับแต่เตือนแบบนี้แนวโน้มทางเศรษฐกิจระยะยาวอาจจะมืดมนและเต็มไปด้วยความท้าทายไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับอัตราเงินเฟ้อที่สูงปัญหาห่วงโซ่อุปทานแบบนี้เป็นต้นขณะนี้นักลงทุนในตลาดเองนอกจากจะติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจโลกอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับณเวลานี้อีกส่วนหนึ่งนะครับต้องบอก around the corner ซุกอยู่ตามมุมยังไงลืมเขาไม่ได้ นั่นก็คือท่าทีของเฟดนั่นเองที่จะมีการประชุมนะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี กันในต้นเดือนพฤษภาคม หลายฝ่ายคาดการณ์กันบอกแบบนี้ บอกว่าน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประธานเฟดของเซนต์หลุยส์เฟดเขามีทั้งหมดสิบสอง สาขานะครับหนึ่งใน สิบสอง ก็คือที่เซนต์หลุยส์โดยเจมส์บูลาร์ดซึ่งเป็นประธานนะครับ ถึงถึงกับแนะนำอันนี้น่าจะเป็นสายเหี่ยวจัดเลย ให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคมนี้เลย เจ็ดสิบห้า basis point แต่ว่านักลงทุนส่วนใหญ่บอกแบบนี้ไม่คิดว่าข้อเสนอของเจมส์บูลาร์ดนั้นจะถูกนำไปปฏิบัติคือปรับขึ้นทีเดียว เจ็ดสิบห้า basis point แต่ยังคงมีความเชื่อนะครับว่าน่าที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยประมาณ ห้าสิบ basis point มากกว่าครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ